สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Chi Channel ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมารับรถ MG HS PHEV วันแรกนะคะ ที่ศูนย์ MG สาขาบางนา กิโลเมตรที่ 24 ด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงศูนย์ MG แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ศูนย์ MG สาขาบางนากม. 24 แล้วนะคะ ซึ่งได้จองรถในงาน MOTOR EXPO 2020 ที่ผ่านมานะคะ โดยในงานเนี่ยก็จะมีของแถมหรือโปรโมชั่นเนี่ยพิเศษนะคะ ก็คือมีประกันภัยชั้น 1 บวกพรบ มีฟรี Home Charger พร้อมติดตั้งฟรี ซึ่งเซตเนี้ยก็เป็นมูลค่ากว่า 70,000 บาทเลยนะ เพราะว่าได้ลองไปถามทางบริษัทเอกชนหรืออะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับ Home Charger ที่เขารับติดตั้งแล้วนะคะ แล้วก็ที่พิเศษก็คือว่ามีค่าบำรุงรักษาตามระยะทางเป็นเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ซึ่งฟรีเลยนะคะ ซึ่งค่าบำรุงรักษาตามระยะทางก็อย่างเช่นการไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การเช็คระยะต่างๆนะคะ เปลี่ยนไส้กรองต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทาง MG เนี่ยเขาให้พิเศษมาเลยนะคะว่าฟรีเป็นเวลาถึง 5 ปีเลยค่ะ หรือว่า 100,000 กิโล แล้วก็มีการรับประกันอายุแบตเตอรี่นะคะ ไฟฟ้าเนี่ยถึง 8 ปีด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีของแถมพิเศษนะคะ จากน้องจอยเซลล์ MG ที่น่ารักนะคะ ที่รับจองรถเรานะคะ นอกจากของแถมทั่วไปนะคะ แบบเป็นพรมกรอบป้ายผ้าคลุมรถนะคะ ก็จะมีฟิล์มกรองแสงแบบนาโนเซรามิกนะคะ ที่จะติด 60-80 นะคะ ที่เราเลือกติดหน้ารถเนี่ยคือ 60 แล้วก็รอบคันเนี่ยติด 80 นะคะ รวมถึงหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกด้วยนะคะ ก็ติด 80 เหมือนกัน ก็จะได้ไม่ร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเคลือบแก้วให้ค่ะ แล้วก็จะมีติดมอริสการาดซิน1924 ให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย อันนี้แบบว่าหล่อเท่ถูกใจมากๆเลยนะคะ วันนี้มารับรถก็มาตรวจสภาพรถด้วยนะคะว่าสวยพร้อมสมบูรณ์ รถสวยถูกใจมากค่ะ นี่ส่วนด้านหน้านะคะที่ติดมอริสการาดค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้ของแถมมาได้แบบประทับใจมากค่ะ นี่เป็นแบบตัวติดตัวนูนนะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์ด้วย แล้วก็มีที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกล้องติดรถยนต์ของแท้จาก MG เลยนะคะ ติดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวของแท้เนี่ยก็จะมีรูปร่างรูปทรงนะคะ ไม่ได้เหมือนแบบตัวกล้องที่เราไปติดจากร้านภายนอกนะคะ ซึ่งกล้องติดรถยนต์ของแท้จาก MG เนี่ยถ้าเรามาติดที่ศูนย์เนี่ยก็มีมูลค่าหลายพันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณน้องจอยมากๆนะคะ ที่ให้ของแถมพิเศษแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการรับรถนะคะก็จะต้องมาอธิบายนะคะ วิธีการใช้รถเบื้องต้น หรือว่าวิธีการใช้ที่พิเศษกว่ารถน้ำมันปกตินะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัว MG HS เนี่ยก็มีตัวน้ำมันด้วยนะคะ แต่ตัว PHEV เนี่ยมันก็จะมีวิธีการใช้รถนะคะ ที่แตกต่างจากตัวน้ำมันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นการเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ หรือว่าเรื่องของน้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยเราจะต้องเติมเฉพาะนะคะเบนซิน 95 หรือแก๊สโซฮอล์ 95 เท่านั้นเป็นต้นนะคะ
โทรออกได้เลย 50 นาทีในตัวรถโทรฟรี 5 ปี
อ๋อโอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มไว้ที่แบบว่า
คำสั่งเสียง
คำสั่งเสียง
ค่ะ
ใช่ค่ะคำสั่งเสียง ตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุมหน้าจอ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะโชว์ว่าประตูทั้งสองฝั่งไม่ปิดยังเปิดอยู่นะคะ การเปิดถังน้ำมัน เด็กปั๊มเขาจะกดใช่ไหมเราปิดเครื่องก็จริงแต่เรากดล็อกให้เขาหน่อย มันจะเหมือนสะพายเหมือน reset น้ำมัน reset น้ำมันก็กดล็อกตรงนี้ก่อนถึงจะกดได้
ถึงเขาถึงจะเปิดถังได้
แล้วก็ปิดเครื่องก่อน
จากนั้นนะคะก็มาทดสอบการติดตั้งบลูทูธติดรถยนต์นะคะ เพื่อเชื่อมเครื่องเสียงทดสอบเครื่องเสียง BOSE กันนะคะ ที่ เขาการันตีว่าเสียงเพราะเรามาลองฟังเครื่อง ต่อไปนะคะเราก็จะมีคลิปแนะนำการใช้รถ MG HS PHEV มาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เป็นรีวิวจากการใช้งานจริงนะคะสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจมองหารถพลังงานทางเลือกรถไฟฟ้าอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจากศูนย์ MG เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เราจะ รีวิวการใช้งานในส่วนต่างๆของรถ รุ่นนี้นะคะ มาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะนำมาฝากกันในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ